นี้เราทำอะไรออกกำลังกายเนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาออกกำลังกายจำคำศัพท์ได้ไหมคะ ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะคนก่อนเขียนแปลว่าอะไรคะ หน้าห้องล่ะ ตัว โย่ อะไรต่อ เตียน พเยงขาใช่ไหมเหยา ตาเที่ยว เที่ยวกระโดด น่ะจำไม่ได้ละเที่ยวแปลว่ากระโดดเผาแปลว่าอะไรคะ อ่าวิ่งอะไรอีก จำได้ ละ วันวันแปลว่าอะไรเลย ส่วน หมุนกลับใช่ไหม แล้วอะไรต่อคะ อะไรคะ ด้วยไงแกว่งมือ แล้วก็ไป อ่ะทีนี้ตั้งใจสีนี่ ยืน ยืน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 ตั้งใจสีนี่อ้าววันนี้ใครจะอาสาขึ้นเวทีมาเลย โอ้โห อ่ะแม่ ระวังตกนะ จะหมดทั้งห้องหรือเปล่าจะหมดทั้งโรงเรียนเลยเหรอเดี๋ยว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 มันจะมากเกินไปเอ้าพี่คนโตลงก่อนพี่โตลงพี่โตลงเต็มเวที เออให้น้องๆแล้วกันอ่าเดี๋ยวมันจะล้ม อ่าเดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าเราให้พี่โตเขาขึ้นเวทีนะ อ่ะเอาเลย ยืนห่างๆนิดนึง อ่า อ่าทางนี้บ้างทางนี้ไม่มีคนยืนเดี๋ยวล้มนั่นน่ะฝั่งข้างหลังน่ะ อ่าเอาเราเริ่มเลยนะคะ เอาเริ่มเลยนะ ข้างบนพร้อมไหม อ่าพร้อมอ่าเริ่มค่ะ เขียนเขียนเขียน พูดตามด้วยเราจะได้พูดคำศัพท์ได้ทำไม เขียนเขียนเขียน โอ้โหโห จัวจัวจัว โยโยโย อะไรคะเตียนเตียนเตียน เหยาเหยาเหยา เที่ยวเที่ยวเที่ยว เผาเผาเผา วันวันวัน จวนจวนจวน ช่วยช่วยช่วย ไทยไทยไทย อ่าวันนี้มีสองคำซื่อซื่อซื่อ เซยเซยเซย อ่าซื่อแปลว่าใช่เซยแปลว่าไม่ไม่ไม่อ่า เราเริ่มใหม่นะ ซื่อแปลว่าอะไรครับ ซื่ออ่าซื่อแปลว่าใช่เซยแปลว่าไม่ใช่ อ่าแล้วเริ่มใหม่สองรอบไปรวดเดียวเลยนะเอาเริ่มค่ะอย่าลืมมือแล้วก็ท่องคำศัพท์ด้วย นะคะอ่ะเริ่มนะคะ เขียนเขียนเขียน โอ้โอ้โอ้ จัวจัวจัว โยโยโย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เหยาเหยาเหยา เที่ยวเที่ยวเที่ยว เผาเผาเผา วันวันวัน จวนจวนจวน ช่วยช่วยช่วย ไทยไทยไทย ซื่อซื่อซื่อ เตยเตยเตย อ่ะอ่ะเขียนเขียนเขียน โฮ่โฮ่โฮ่ จัวจัวจัว โยโยโย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เหยาเหยาเหยา เที่ยวเที่ยวเที่ยว เผาเผาเผา วันวันวัน เหยาเหยาเหยา ช่วยช่วยช่วย ไทยไทยไทย ซื่อซื่อซื่อ ไปไปไป อ่าเดี๋ยวน้องเตี้ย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 อ่ะจิงจั่วจิงจั่วอ่าลงมาได้ละ เตี้ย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 